สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานเนาะค่ะสิมาเปิดเปิดร้านแล้วสิมาอัปเดตร้าน ว่า มีสาวอีสานขายหยังแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าสาวอีสานขายอาหารอีสาน ขายลาบขายก้อยขายน้ำตกตำบักหุ่งตำป่าตำลาบหมู แกงอ่อม แกงหยังอาหารอีสานบ้านเราล่ะค่ะ มื้อนี้จัดร้านแล้วแล้วเนาะค่ะก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าร้านสาวอีสานเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ มีปิ้งไก่นี่จ้ะมีปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งปีกน้ำตกมีเครื่องตำบักหุ่งอันนี้ก็สิเป็นเตาย่างเราเนาะจ้ะ มีเครื่องดูดอากาศพร้อม เพราะว่าขายผัดกะเพราพร้อมเนาะค่ะ ขายข้าวกล่องพร้อม ข้าวขายผัดกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อ หมูกรอบจั่งซี้ล่ะค่ะ บรรยากาศรอบรอบร้าน ติดถนนสายรอบเกาะเนาะค่ะ ขายอยู่เกาะสมุยนี่ค่ะร้านเราก็ ค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่า ขายเป็นจั่งใดลูกค้าเป็นแบบใด ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปจัดร้านก่อนอีกแป๊บหนึ่งยังบ่ทันได้แล้ว ฝากติดตามรับชมด้วยเด้อจ้า